กุ๊บกิ๊บกินแซ่บ นับถอยหลังสู่ 100,000 Subscriber Let's go!
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊บกิ๊บกินแซ่บ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 20 แล้วค่ะก็เข้าสู่ที่เลข 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ มากัน 20 EP มีผู้ติดตามขึ้นเยอะมาก ขอบคุณค่ะ เชี่ย ทุกคน อีเหี้ย เดี๋ยวจะตั้งท้ายคลิปได้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ยทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เขาตั้งกล้องเสร็จแล้วแล้วแบบ กิ๊บรู้สึกว่ากล้องมันเอียงมากเลย <laughs> กิ๊บเอาไอเนี่ยเอาเทปกาวติดไว้ทุกคน โอ้ยขาตั้งกล้องหักแล้ว ขาตั้งกล้องหักแล้ว โอ้ยโอเคค่ะว่าเป็นหยัง สำหรับมื้อนี้นะคะเขาจะมาพาทุกคนกินเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะ ที่ย่างมาแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นกุ้งนะคะ เนี่ย แบบ แอบไหม้นิดนึง แต่ว่า <laughs> บ่เป็นหยังค่ะเพราะเขากินข้างในใช่ไหม มาค่ะ อันนี้จะเป็น ปลาหมึก ที่ว่ามันแบบ ย่าง แล้วก็เอามาหั่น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  กินข้าวเด้อ <laughs> อันนี้จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะ ที่ว่าเขาเอามาหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆที่กิ๊บเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กก็เพราะว่า กิ๊บปวดฟันค่ะเคี้ยวได้แต่แบบนิดนึงอย่างแบบนี้กะนี่ค่ะ เล็กมาก เดี๋ยวเรามาลองคำแรกก่อนเราต้องเอาอัน ชิ้นใหญ่ๆทุกคน ปลาหมึกบ่มีคำว่าบ่อร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อุ๊ยมือกิ๊บเปื้อนด้วยนะ เบิ่งอุ๊ย เหรอ EP นี่มันบ่ค่อยถนัดกินอะ แล้วกิ๊บหามุมนานมาก แล้วตอนนี้กล้องแบบ ลุ้นอยู่มันจะตกบ่ <laughs> นุ่มมากค่ะปลาหมึกบ่เหนียว อันนึงกิ๊บซื้อมาจากตลาดนัดบ้านกิ๊บนะคะ มาค่ะ เราจะมาแกะกุ้งตัวแรก อยากกินหัวแต่ว่า กัดบ่ได้ทุกคนปวดแขวมาก มันบ่เห็นหน้ากิบเลยอ่ะ กิบต้องเฮ็ดตัวอยู่แบบนี้แหละ ขอโทษนะคะที่ EP นี้ตั้งกล้องได้บ่สวยเลยเพราะว่าขาตั้งกล้องหักหนักมาก อุ๊ย มันหัวกุ้ง แซ่บ มันเดิงดังด้วยทุกคน เก็บตังค์บ่เสมอกันเพราะว่าต้องเปลี่ยนมุมกล้องไง เนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนเบิ่งไข่มันดิ เดี๋ยวจะยุ่งไหนให้ทุกคนเห็น เอ้ยต้องอยู่แบบนี้ นี่ค่ะทุกคน เบิ่งกุ้ง ไข่มันอะ สงสารเจ้าของว่ะ เดี๋ยวรอกิฟซื้อขาตั้งกล้องใหม่ก่อนเด้อค่ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้า <laughs> กิฟมีแผนว่า กิฟจะไป on tour อยู่โคราชแล้วก็ไปหา มันมีคนคนหนึ่งอ่ะทุกคน ให้กิฟอันเนี้ย จั่งใดล่ะ ให้กิฟเอาของกินยุค90อ่ะ มากินให้ทุกคนเบิ่ง แบบพวกขนมอหย่างแบบเนี้ย โอเคค่ะ เพิ่งจะคิดคอนเทนต์ออกว่าต้องไปซื้อของอยู่โคราชมากิน กุ้งตัวนี้ เอาทำไมตัวนี้ไข่เป็นสีดำ อันนี้ไข่เป็นสีเหลืองอะ มันบ่คือกันหรอ มันสดกับบ่สดหรอทุกคน แต่กิบบ่กินนะเพราะว่ามันอร่อย <laughs> มันคุ้นๆนะดูดแบบเนี้ย มือดำบ่แม่นอีหยังนะ ไปย่างกุ้งมาค่ะทุกคน แล้วต้องแบบดังไฟอะ เดี๋ยวนะ ปอกเปลือกก่อนค่ะทุกคน แกะจั่งใดอะ แบบไข่มันหลุดออกมานำอะ เสียดาย วิ ไข่ กล้องเอียงนะเนี่ยทุกคน ว่าบ่ มันเอียงนะใช่ไหม เดี๋ยวเบิ่งกล้องก่อน เอียงแหละ <laughs> บ่เป็นหยัง อร่อย กินอันนี้ก่อน กินไข่กุ้งก่อนนะ มันเละแล้วทุกคน <laughs> กิ๊บกัดเละแล้วอะ <laughs> เบิ่ง แกะก็บ่เป็นตัวอ๋อ นี่ ไข่อย่างเดียวเลย แซ่บ เดี๋ยว พักกุ้งก่อน โอ้ยทำไมมันสีซีดจังอยู่ในกล่องอะ ต่อด้วยปลาหมึกค่ะทุกคน โอ๊ย ไร้สาระทุกคน กินน้ำท่านี้ได้บ่ปวดขาอะ <laughs> โอ้ยมือ จะเบิดละ อันนี้ก็ตัวใหญ่เบิ่งจะแกะ เอา บ่ออก แกะก่อนนะคะทุกคน ผู้ใดมา ถ้าแกะขาออกมาไข่มันก็จะออกมานะแบบเนี้ยทุกคน กินก่อน เดี๋ยว <laughs> แกะจังใดให้เละขนาดนี้วะ รู้สึกว่ากินเยอะมากเลย แต่อาหารทะเลมันจะบ่อ้วนใช่ไหม <laughs> กิ๊บคิดอยู่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ยว่ากิ๊บจะอ้วนบ่ถ้ากิ๊บกินดูๆอ่ะ ไข่เน้นๆค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว แล้วกล้องกิ๊บมันกำลังจะเอนตกแล้วว่า ขาตั้งกล้องบ่ดีค่ะทุกคน มันห่างแล้วเนาะค่ะทุกคน ตอนเนี้ยกิ๊บขอโตไปกินก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยฟ้ามันค่ำแล้ว แล้วก็กล้องกำลังจะตกแล้ว กล้องห่าง อ่ะ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าอยากให้กิ๊บกินหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะ กิ๊บอ่านทุกคอมเมนต์ กิ๊บเห็นทุกคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย